วันนี้เอาซุปเปอร์ยาวพี่น้อง เอาไปฝากผู้สาวพี่น้อง
ผู้สาวเลี้ยงเอาอ่ะ
ให้ผู้สาวเลี้ยงเอาพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ข่อยเศร้าเลี้ยงละข่อยขี้คร้านเลี้ยงละ
ไล่
อยู่นำข่อยแล้วก็
ไล่นี้อย่างเงี้ย
แล้วจมดูดูข่อยขี้คร้านเลี้ยงแล้วข่อยให้เพิ่นเลี้ยงเอาโลด
ไล่นี้กับไล่อะไรเนี่ยโพด
ไล่ไปขึ้นรถนำผู้สาวเลย อยู่นำข่อยมันปากยากมันจมดู ข่อยก็ให้เพิ่นไปเลี้ยงเอาโลด
ถ้าคุณไปแล้วคุณก็บอกเขานะ ฝากดูแลแฟนหนูด้วยนะมาที่ได้
อืม เออ
ฮะ
<laughs> ไว้ว่าเราสิปวดหัวล่ะ <laughs> คุณอย่าไปกวนเขาเยอะนะ
ฮะ
คุณจะไปกวน เพิ่นเยอะเด้
กวนยังไงอ่ะกวนแบบไหนอ่ะ
ก็อย่าไปกวนใจเพิ่นเยอะเด้เธอเข้าใจไหม หัดนิ่งๆบ้าง
กวนใจยังไงกวนใจเอ้า
ใครจะเป็นผู้โชคร้ายในวันนี้ น้อสาวคนไหนน้อ สิเอาซุปเปอร์ยาวไปฝากไว้ <laughs> ใครจะเป็นผู้โชคร้ายในวันนี้
เขาจะรักผมเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
คุณก็ต้องไปถามเขาดู
อืม
ไม่เจอกันนานจะไม่ <laughs>
<laughs>
บอกว่าไดบอกว่าไดจะบอก
ไม่เจอกันนานเลย
<laughs>
เขาจะรักผมไหมเนี่ย
เธอก็ถามเขาดู เธอก็ถามเขา
เขาจะคิดถึงผมเหมือนผมคิดถึงเขาไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้
คุณ
คุณต้องไปถามเขาดูสิ
ผมคิดถึงเขาใจจะขาดแล้วเนี่ย
เออ อะไรจะขาด
<laughs> คิดถึงจนใจจะขาดดังปุ๊ด <laughs>
ทำไมไม่มันขาดตรงนี้เลย สักงักๆเลย <laughs> ฉันจะได้หัวสักงักๆ
คิดถึงคิดถึงจนใจจะขาดดังปุ๊ด
สิได้หัวแอ๊กแอ๊กแอ๊กคิด ใจสิขาดเป็นยังไง ซุปเปอร์ยาวใจสิขาดนี่ มาถึงแล้ว
เนี่ยจุดนัดพบกันอยู่ตรงนี้ครับผม
จักแยกแล้วนี่ สี่แยก สี่แยกใหญ่
คุณถามเขาหน่อยนะ คุณถามเขาทีว่า เขาเขาคิดถึงผมเหมือนผมคิดถึงเขาไหม
รัก โอ้ย ข่อยบ่ไปวุ่นวายเพิ่มรักพวกเจ้าเด้อ <laughs> ข่อยบ่ไปวุ่นวายก้าวก่ายชีวิตพวกเจ้าปานนั้น <laughs> เจ้าไปกวนเพิ่นนี่ก็พอแห้งแล้ว <laughs> เจ้ารู้จักบ่ เจ้าไปเฮ็ดให้มันลำบากใจนี่มันก็พอแห้งแล้วเจ้าสิไปให้
อืม
ข่อยเสริมเติมแต่งหยังอีก
อ๋อ
พ่อว่าใหญ่นี่ยามใดปวดหัวยามนั้นเลย
อยาก
<laughs> แต่สิว่าในใจอยู่
อยากให้คุณพูดเนาะ นั่นเห็นไหมเขาจอดรอแล้วเห็นไหมนั่น โอ้ย
สาวคนนี้ที่ที่ทุกคน ที่ทุกคนคิดถึงค่ะ จำได้ไหม
ยังจำได้ไหมจำได้เลยเออ ไปลง
โอ้ยเสือหนึ่งบอกไปลงเนาะ โอ้เกือบ สาวคนนี้ค่ะ สาวสวยคนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กอดเลย นาน
อันนี้อันนี้เจแบบเป็นคนไทย
คิดถึงมากเลย
กอดมันต้องกอดเจ๊
คิดถึงเนาะ
เอ้า
เออ
เจแบบได้อ่า
เอ้ยคิดถึงมากเลยเออ
ไม่ได้เจอกันนาน จักเดือน
กี่เดือนวะ
หกเดือน
ฮะ
ห้าหกเดือน
ป้าด
สวยขึ้นเลยจำได้ไหมจริงเหรอ
ทรงผมเปลี่ยนใหม่แล้วครับ
น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
เลี้ยงเอาเด้อ
ว้าย
ฝากเลี้ยงเด้อเป็นเมียบ้านเรา ไปกวนเราอีกอะเราไปยาว
เจแมนกินแล้ว
เดี๋ยวพาคุณตันไปลงหินครับไปลงทรายไปลงทราย เออ โอ้ซอยวัฒนา เอฟซีไหล ไป
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปคุณ ยูเทิร์นกลับตรงโน้นนะ
ไป
อ๋อ
ขับรถดีๆเด้อเจแมน
ไปไหม บ๊ายบาย
ลาแล้วบ๊ายบาย
<laughs> ให้สาวตันเลี้ยงต่อป่ะเนี่ยพะนะ
โอ้ยเลี้ยงไว้ดอก
เนี่ยคุณไปทำอะไรมา
นะ ไปงานเอาต้นไม้มา
ฮะ
ไปงานเอาต้นนั่น
ผู้ใดเฮ็ดให้ ผู้ใดขอให้
อันอยู่หนองผือ
ฮะ
สร้างวุฒิ สร้างวุฒิหนองผือ
อืม
เขมราช
อ๋อ ไม่เจอกันนานครับผม เลย โอ้ย
คิดถึง เอฟ ซี
ถึง เอฟ ซี ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาทรายไปลงกันครับ ไปดูหน้างานของ
ตัน
คุณตันหน่อยครับ ว่าจะเป็นไงวันนี้
ตันกลับบ้านแล้ว
ฮะ
ตันกลับบ้านแล้ว
ออกเดินทางกัน โอ้
แต่เบิ่งว่าซุปเปอร์ซุปเปอร์ยังถึงโคตรบ่
ฮะ อย่าไปทิ้งผมไว้นะ
หนางานอยากจะเกิดเนี่ยยังกลับไปแล้ว คิดถึงจังเลย
ถึงมากเลยครับ
คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลย มี เอฟ ซี ส่งมันเขามาให้พอ
เออ
แม่นยังดี แล้วใส่ให้ดู
มี เอฟ ซี ส่งรองเท้าให้ครับ
กลับมา มาอยู่นี่กัน
เอาไปดูหน้างานที่ลงทรายของเราครับ ผมยังไม่ได้เช็คหน้างานเลยนะนี่ เดี๋ยวโทรเช็คก่อนครับ
โอ้ย
ขอ ขออนุญาตเช็คหน้างานก่อนครับ ก่อนขึ้นรถครับ เมื่อกี้เราผมตรวจสภาพรถเห็น หัวมีรอยบุบครับ เห็นหน้าท้ายรูปลงครับ
ค่ะ
ท้ายรูปทรงไอ้เบิ้งครับ
จริง จริงทุเรศกว่านี้อีกตอนแรก
คุณไปโดนอะไรมา
ไปชนต้นไม้ไงคุณ
ฮะ
บ่เบิ่งบ่เบิ่งต้นไม้เบิ่งแต่ไทย เข้าใจบ่
ชนต้นไม้
โอ้ย คือหักหักหัวแม่คุณหมุนพวงมาลัยสุดน่ะแม่
หมุนพวงมาลัยสิวันนี้ของมึงนะฟังคุณบ่
หมุนสุดแล้วบัดทีนี้ มันลงลงตะลิงลงตะลิงตะลิงทรายแม่นบ่
เออ เออ
แล้วมันต้องมันต้องดันดันเข้าไหมเข้าใจบ่มันเป็นทราย
เออ เออ
เหยียบใส่แบบมึนมึนมึนแล้วก็ เหยียบใส่สุดๆเลยนะ
เออ
แล้วก็หักมันเลยไปงัดกับต้นไม้
อืม
เออฮะมันเลยมันเลยไปไปเลย
ทางนี้มันวะนี่แก้มนะ
อ่าใช่คือคือมันงัด
หูกระจกมันคือเหลียอยู่คั่น
บ่มันมันงัดกันชนไหมคุณ
มัน ว้าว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 
งัดกันชนพอดีนะ
เออ
เออ งัดกันชนแต่ว่าต้นไม้ไม่เป็นอะไร
อืม
ต้นไม้กลับมายืนคือเก่าต้นน้อยๆ
อืม ต้นมะเย็นปะ
<laughs> พอต้นสนิท ตอนนี้
อนุภาพก็ทำให้
กันชน
กันชนหน้าบุบ
แล้วเล็กมันได้คุณมันหักเล็กมันเนี่ยก็เล็กก็มอง
เออ มันมันขวดง้อไปเลยปะ มันขวดด้านข้างหนึ่งง้อไปเลยเห็นปะ
ดัน มันดันไป
อืม โอเคครับ มาถึงหน้างานครับ เช็คสภาพหน้างาน
ยังกลับเลยเจ้า
ก่อนออกทำงาน
เจ้ายังกลับเลย เตรียมตัว
ดูครับ หมุนรอบ สามร้อยหกสิบองศาครับ ให้ดู
เอาไว้ด้วยหัว
ฮะ
เอาหัวไว้อยู่ติ
เสาหัวไว้เพิ่นเด้อ
ติถ้าบ่เอาไว้ก็โอเคอยู่
เสาหัวไว้เพิ่น
สี่เมตร
<laughs> กี่เมตรนี่
มันน่าจะสี่เมตร
ฮะ
ทางพ่วงพ่วงมันจะเมตร
พ่วงมันแค่
พอดีเป๊ะ
สามเมตรอย่างมากอ่ะ สองเมตรห้าสิบ อืม
จิ๊บจิ๊บ
กว้างกว่ารถเราเยอะอยู่
เยอะตรงไหนคุณ
<laughs> โอ้ย รถเฮาสามเมตรหนึ่งเอิ้นสองเมตรห้าสิบหนึ่งคุณ
อันนี้มันไม่ถึง
อันนี้มัน
อันนี้สามเมตร
อันนี้มันแค่
สามเมตรหนึ่ง สามเมตรห้าสิบ
เฮ้ย ห้าเมตรอยู่นี่
ไม่ไม่ถึง
หนึ่ง
เก่ายาวกว่านั้นเนี่ย
สอง สาม
บ่ค่อยหา
สี่ ห้า ถึง ถึงห้าเมตรอยู่ อ่า
งานงานแหละคุณก็เอาฉันละงานกลับบ้านคุณก็เอาฉันละ
ต้อนรับ ต้อนรับสาวตันกลับบ้านครับ
ยอด
พามา
วันแรกคุณก็จัดไป
พามากินของ <laughs> พามากินของ
งานกับเจ้าสุกุยะ
<laughs> จะปล่อยหัวทิมไว้นี่เด้อ <laughs> ไป ได้รถจักรยานผู้ใดมาน่ะ
ยืมพระเจ้าค้างค้างรถยืม
มา survey ครับผม survey หน้างานนะครับ ก็เลย อ่า เลี้ยวรถผิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม ไปที่โน่นนะ คือ
คุณไปด้วยไหมนี่
ฮะ
ไปกับฉันบ่ไปกับฉันบ่
คุณเอามาเลยได้ไหมน่ะ
เอามาได้แต่ว่าหาที่กลับรถมันออนมันออนสายบ่ได้เด้ต้องออนขวาเขา
เสียขี่จักรยานไปเลย
มันมันต้องออนขวาเขา
ให้ผมซ้อนคุณเหรอ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นท้ายท้าย
ฮะ
acting
acting ยังไง
ไออะไรนะสาวๆเขาขี่จักรยานก็ทำกันยังไง
ฮะ เขาขี่กันยังไง
ก็ <laughs> อย่าเถอะอย่าเถอะมันบ่คือ เอฟ ซี ว่าเจ้าอย่าเฮ็ดมันบ่คือ
<laughs>
ต้องขับรถนะคุณคุณไปกับฉัน
ไป
มาเดี๋ยวมาขับฉันไหม
อ๋อ ให้ผมขับเหรอ
ใช่เพราะว่าคุณ
ขับเป็นมาเนาะจักรยานมันเนี่ยเนาะ
เพราะว่าคุณนะ
เอาถือกล้องให้ด้วย
มันมาสิเห็นเนาะกล้องเจ้ามันมุมเหมือน
คือ รถพ่วงเฮาจอดอยู่ห่างไปประมาณสองกิโลครับผมย่างมาก
ยังไม่ <laughs> แต่เลือดตนเจ้าก็เราบ่ฉลาดคือตัน <laughs>
ยิงใหญ่คุณขี่มาทางไหนบ้างหัน
ฮะ
ทางคุณบ่
เอออุ๊ยคุณหม้องกลับรถเราทันได้ไปเบิ่งอยู่เดะกลับอ้อมอ้อมกลับทางนั้นบ่อ้อมกลับใหม่กลับใหม่อีกทางหนึ่งกลับอีกทางหนึ่งแหมคุณ
คุณ มันมีอยู่แล้วลานอ้อยขี่ไปทางหน้าเรื่อยๆ
เด้สิให้มาออนใส่มันบ่ได้ดอกต้องออนขวา โอ้ ตรงหน้าดิ
บ่บ่บ่มักออนไซด์บ่
ฮะ
บ่มักออนไซด์บ่
มันก็ได้ ลีลีจุนกิรู้จักบ่
ไม่มีหรอกลีจุนกิ
<laughs>
มีแต่ตัวเคกี้อะดิ
เบิ่งยาง ยางแบนบ่คุณ
ฮัลโหล
<chuckles>